จะมี
ใกล้ใกล้ไหม
ถนนไปเดินไปทางนู้นก็จะมี สินค้านะครับ อีกเยอะเลยนะครับที่เป็นสินค้าที่เปิดร้านขายนะครับจนสุดถนนเลย ยาวๆไปสุดถนนเลยนะครับตอนนี้ก็คนเริ่มเยอะแล้ว
เริ่มเยอะ
เริ่มเยอะแล้วเยอะเลยแล้ว นะครับพอใกล้เวลาแล้วนะครับก็อีกประมาณไม่เกินชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่พิธีการนะครับก็ตรงนี้ก็คิดว่า น่าจะทำให้ บรรยากาศที่ตลาดแคมของนะครับจังหวัดหนองคายนะครับเริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็ถือว่า ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ ทำให้ตลาดแคมของเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่นะครับเนี่ยยิ่งตอนยิ่งเย็นนะครับ บรรยากาศยิ่งสวยนะครับองค์พ่อปู่อือลือและพ่อปู่อินทานคราชนะครับ สวยงามมากนะครับ องค์ท่านเป็นสีเขียวนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นะนี่ก็คือบรรยากาศที่อยู่ภายในงานนะครับ
ผู้คนคือสนุกสนานยิ้มแย้ม
ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ใส น่ารัก
เนี่ยยิ่งมืดยิ่งสวยเห็นไหม
ใช่
นะครับ เบลสนใจจะนั่งสกายแล็บสักรอบไหม
นั่งไปไหนคะพี่ตัง
ไปวนเล่นๆนี่แหละ
วนเล่นๆอ่ะไปได้ค่ะไป
ป่า ไป เดี๋ยวไปวนให้รอบหนึ่งนะไปวนตรงเนี้ยไป
เดี๋ยวเราจะนั่งสกายแลบวนชมกิจกรรมกัน
เดี๋ยวให้ท่านรองนายกพาไปเที่ยว นะครับท่านรองนายกเข้าไปก่อนเลยอ่ะ เอ๊ะเดี๋ยวเองเข้าไป นะครับนะครับ อ้าวนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็นั่งสกายแลบวนเล่นกันสักรอบหนึ่งนะครับ
หนึ่ง
เดี๋ยวให้ท่านรองนายกรัฐมนตรีบอกทางแล้วกันไปไหนนะครับ ก็นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะครับในจังหวัดหนองคายที่ทำให้ดูคึกคักมากขึ้นนะครับตรงนี้ก็ถือว่า เนี่ยบรรยากาศมาแล้วอ่ะจริงๆนะการท่องเที่ยวกลับมาแล้วนะครับคึกคักจริงๆนะครับเนี่ยนี่ถือว่าโอ้ สุดๆที่หน้าเวทีก็ยังแดนกันกระจายนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกอันหนึ่งนะครับที่เราคงจะต้อง
ท่านรองก็คือ
ทำต่อ จริงๆอยากจะไปเต้นนะครับแต่ว่ากลัวเป็นลม
ก็เป็นลม
แต่เป็นลมไม่เป็นไรนะครับเรามี ambulance นะครับเรามีรถ อาสานะครับมูลนิธินะครับที่คอยดูแลนะครับแล้วก็มีพี่ๆจากโรงพยาบาลนะครับซึ่งทางเทศบาลเตรียมไว้แล้วนะครับ
ท่านรองได้ไปเต้นหรือยังคะ
ก็นิดนึงครับ
นิดนึงนิดนึงยังไม่เคยเห็นท่านรองกับพี่ตังเต้นเลยอ่ะ
โอ้อย่าเลย มันจะทำให้เขาเสียบรรยากาศถ้ารอพอไหวผมไม่อย่าเลย ดูสภาพแล้วไม่น่านะ
แต่ดีนะครับเพราะว่า3 ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้เล่นเลยนะครับเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็เป็นโควิดนะครับแล้วก็สงกรานต์ก็เพิ่งปีแรกปีนี้แล้วก็โชคดีครับที่ท่านอธิบดี ท่านวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมได้มาช่วยเมืองหนองคายนะครับเต็มที่ครับเต็มที่ปีนี้ดูครับของถูกนะครับเห็นของถูกไหมครับ
ของถูกใช่ใช่เมื่อเช้าเมื่อกลางวันเราก็มา Live สินค้าใช่ถูกจัดถูกเกิน
ตอนนี้คน ถู กจัดถูกจัด ถูกจัด ถูกขึ้น
คือมีเงิน10 บาทก็ซื้อได้
น้ำยาสักไอ้อะไรน้ำยาล้างจานใช่ไหม
อันนี้ไม่ได้หลอกนะ น้ำยาล้างจาน
น้ำยาล้างจานแล้วก็มี
9 บาท
9 บาทแล้วไอ้น้ำยาปรับผ้านุ่ม8 บาท
จากใช่8 บาทคือแบบโอ้โหทำไมมันถูกอย่างนี้
ผมตกใจเลยนะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วผอ.เขาผิด
ไปวน
ไม่รู้พี่เอพาไปไหนก็ไม่รู้นะครับก็ไปกับเขานะครับอันนี้ก็จะให้ ระหว่างรอนะครับพิธีการนะครับก็จะพาลูกเพจอีจันนะครับ
มานั่งสกายแลบเที่ยวชม
มานั่งสกายแลบเที่ยวชมเมืองนะครับ
เมือง
น้องเบลนั่งตรงนี้ไหมจะได้เห็นหรือจะตกลงไป
จะตกลงไปนะคะพี่เต๋า
จะตกลงไปนะครับก็กลัวจะตกลงไปนะครับเราก็จะมี
นี่
ทีมงานนะครับ
ทีมงาน
ไม่ร
ทีมงานู้ PR
จะมาติดตามดูเราหรือว่าจะมาคอยเก็บตกเราไปส่งโรงพยาบาลก็ไม่รู้นะครับ
มาเก็บตกมาเก็บตกมาเก็บตก
น่าจะเก็บตกไปส่งโรงพยาบาลมากกว่านะครับ นี่ก็จะเป็นอันนี้เป็นวัดนะครับเป็นวัด
นะคะ
ครับ
นี่อีกวัดหนึ่งวัดอะไรครับเนี่ย
อันนี้ว่าสีคนเมืองครับสีคนเมือง
วัดศรีบุญเมืองนะครับอันนี้วัดศรีบุญเมืองนะครับก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งนะครับที่เราได้นำพระพุทธรูปนะครับประจำวัดนะครับไปให้ส่งน้ำพระ
ครับผมครับ
ส่งน้ำพระเมื่อเช้าด้วย
กัน เมื่อเช้านี้นะครับเมื่อเช้านี้นะครับเนี่ยครับบรรยากาศนะครับจังหวัดหนองคายนะครับน่ารักน่ารักนะครับ
เอ๊ะเหมือนเมืองเขาเป็นวันเวย์ไหมคะใช่ไหมคะ
โซนนี้จะเป็นวันเวย์ครับโซนนี้วันเวย์ครับ
โซนนี้เป็นวันเวย์อ๋อ
เพราะว่าถนนจะไม่ใหญ่มากนะครับเป็นเมือง
จากนี่ขึ้นไปหาวัดไทยโศกครับ
นะครับอ๋อ
อ๋อคือไปหาวัดหายโศก
อ๋อจากนี้ไปนะครับก็คือเราจะเอาไฟฟ้าลงใต้ดินทั้งหมดแล้วเราก็จะขยายถนน
นั่น
และเราจะทำให้เป็น two way เหมือนเดิมนะครับในอดีตเคยไปสวนกลับกันได้เพียงแต่ว่าการจราจรมันติดขัดนะครับจากนี้ไปในอนาคต
นะครับ
เมืองเราก็จะ
ทูเวย์
โซนนี้เป็น two way และจะเจริญขึ้น
เฮ้ยแต่ว่าวันเวย์หนูว่าก็น่ารักดีนะ
น่ารักดีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมันแบบเป็นการ
วัด
อย่างนั้น
อนุรักษ์
ผมจะบอกนายกให้เปลี่ยนใจ
อันนี้ไม่เกี่ยวนะฮะ
อ่ะใช่ใช่อันนี้หนูไม่เกี่ยวนะเออ
อันนี้เป็นเรื่องตกลงกันระหว่างคุณเบลกับท่าน
อุ้ยอุ้ยอันนี้หนูไม่เกี่ยวพี่เต๋า
รองนายกรัฐมนตรีนะ
ถามเฉยๆก็แบบว่าน่ารักดี
ครับ ก็ด้วยถนนแล้วก็เสาไฟฟ้านะครับมันก็เลยทำให้มีข้อจำกัด
อืม
หลายส่วนอยู่เหมือนกันนะครับถ้าถนนสวนกันมันก็สะดวกไปอีกแบบนะครับ
ครับ
นี่ก็บรรยากาศนะครับ
ยามเย็นยามเย็นนะคะ
เมืองหนองคายนะครับช่วงเย็นๆนะครับแดดร่มลมตกตรงนี้
หนูชอบทีม PR ของกรมการค้ามากเลยอ่ะ
นะฮะ
ขี่มอไซค์ถ่ายรูปเนี่ยปาปารัสซี่หรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันนะมาจับผิดผมหรือเปล่าไม่รู้
ดูสังเกตไหมครับไม่มีสายไฟนะครับตอนนี้ลงดินหมดแล้วเส้นนี้
นะ ตอนนี้ไม่มีสายไฟแล้วสวยแล้วนะครับสวยแล้วนะครับ
ไม่มีสายไฟเลย
อันนี้แหมน่ายืมพี่เขาขับจังเลยนะ
พี่เขาดูแบบเคร่งขรึมมากตั้งใจขับมากเลยนะ
ต้องตั้งใจนะครับเพราะเขาเห็นหน้าท่านรองนายกอยู่ตรงนี้นะครับ นะครับเนี่ยครับบรรยากาศนะครับนะก็
ข้างทางก็มี
สะดวกสบายนะครับ ร้านช้อปปิ้งนะครับโรงแรมนะครับที่พักร้านอาหารเต็มไปหมด
เต็มไปหมดเลย
นะครับพร้อมรองรับนักท่องเที่ยวนะครับ มาได้เลยนะครับที่จังหวัดหนองคายนะครับจังหวัดหนองคายร้านอาหารเยอะมากนะครับแล้วก็ที่ตลาดแคมของของเรานะครับตลอดเส้นทางนะครับร้านอาหารเต็มไปหมดเลยครับนะครับไม่ว่าจะสไตล์ไทยสไตล์เวียดนามสไตล์
มีหมด
อีสานนะครับมีหมดนะครับ
มีหมดเลย
จะเอาตามสั่งหรือจะเอาเป็นแบบเป็นเรื่องเป็นราวอลังการ
แต่หนูว่าที่สำคัญมาเราต้องถ่ายรูปกับตลาดคำว่าตลาดต้องชมตลาดแคมของด้วยอันนี้เป็นแลนด์มาร์คนะ
ใช่ มันถือว่าไม่ถึงนะถ้ามาแล้วไม่ถ่าย่นะ
ใช ถ้ามาเราไม่ถ่ายนี่คือแบบเอ้ยไม่ได้มา
ไม่ได้มานะครับอันนี้เขาจะพาเราไปนะฮะ
ไปไหน
ทะลุหนองบัวลำพูนะฮะ แล้วก็จะเลยไปอันนี้เป็นปาร์ตี้โฟมนะฮะ อันนี้เป็นปาร์ตี้โฟมแล้วนะครับ
อ๋อ พี่โอม
นี่นะครับบรรยากาศปาร์ตี้โฟมนะครับ
ส่วนใหญ่เขาเล่นสงกรานต์กันเย็นๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่
เขา
อ๋อเล่นกันเย็นๆมันร้อนมันร้อน
มันร้อน ปีนี้ต้องยอมรับว่าร้อนจริงๆนะครับตอนแรกเราว่าจะเล่นตอนเที่ยงแต่ดูหลักการแล้วเนี่ยเล่นไปเล่นมาก็จะทำให้พี่มูลนิธินะครับแล้วก็โรงพยาบาลแน่นโดยไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าอันนี้ต้องระวังนะครับ heat stroke นะครับ
เฮ้ยมีคนพม่ามาดูเอ้ยพม่าหรือแล้วมิงกะลาบา
มิงกะลาบาน่าจะเป็นพม่า
มิงกะลาบา พม่า
พม่าครับ
พม่ามาดูค่ะแล้วบอกมิงกะลาบา
อันนะ
เออไปดูในไลฟ์สดแล้วบอกมิงกะลาบา
เอา
อันนี้เขมรไอ้มิงกะลาบาคืออะไร
นะครับ เนี่ยบรรยากาศ
เกือบแล้วจะบอกประเทศผิดแล้ว
นะครับอันนี้เราก็จะพาเที่ยวชมนะครับในช่วงเย็นๆเนี้ยนะครับ
เย็นแดดร่มลมตก
ก่อนที่เราจะไปสักการะนะครับ
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เนี่ยบรรยากาศจังหวัดหนองคาย น่ารักน่ารักแบบเนี้ยนะครับบรรยากาศมินิมอลอย่างเงี้ยนะครับโอน หมูยอมาหนองคายต้องกินหมูยอนะ
ต้องกินหมูยอใช่ไหมคะ
เบลได้กินยัง
หนูยังไม่ได้กินหมูยอเลยค่ะวันนี้แต่กินแหนมเนือง
อ๋อเหรอ
ได้กินแหนมเนืองแล้วแต่ยังไม่ได้กินหมูยอ
เป็นภาระท่านรองนายกละ
จริงๆจะมีอยู่ร้านหนึ่งผมเข้าใจว่าเหมือนโม้อะนะหมูยออร่อยที่สุดในโลกอะนะ
จริงเหรอคะร้านไหนคะ
จริง ไม่มีชื่อ
อ้าว
ไม่มีชื่อ คือชื่อไม่มีแต่อร่อย
ชื่อไม่มีแต่อร่อยอยู่ตรงไหนคะท่านรอง
ใช่ เดี๋ยวผมจะพาไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไป
อ่า
เอาละ
พาไปวันไหนคะท่านรอง
<laughs> ลองครับรับปากเบลเนี่ยอันตรายนะครับ
ได้นะคะ
และแกจะต่อไปเมนูถัดไปเรื่อยๆนะครับ แกจะขยายเมนูไปเรื่อยๆนะผมโดนมาแล้วนะครับ
หนูมากับพี่ต่างหนูได้กินทุกทริปเลยค่ะ
ใช่ไหม
ใช่
ครับครับมีปัญญากินกินเข้าไปครับ
ใช่น้ำหนักหนูขึ้นเพราะพี่ต่างเลยนะ
นะครับ แล้ว
ใช่ไหมครับ
ใช่
นี่เธออย่ามาโทษฉัน
ตลาดต้องชมกี่ EP นะคะหลาย EP อ่ะ
หลาย EP นะครับ
พี่ต่างถึงขนาดบอกว่าทำไมไอ้เบลมันอ้วนขึ้นหรอ
อันนี้ก็เป็นอีกร้านนะครับร้านอาหารตามสั่งเป็นข้าวต้มนะครับอันนี้ก็ร้านขึ้นชื่อของที่นี่เขานะครับ
ใช่ ร้านดีๆครับ
เนี่ย ร้านดีๆครับร้านดีๆมาหนองคายถ้าอยากทานข้าวต้มก็มาร้านนี้ได้นะครับ
อ่าต้องมาลอง
แล้วก็โรงแรมเยอะจริงๆนะครับโรงแรมเยอะจริงๆ
ใช่ที่พักเขาเยอะมาก
ที่พักเยอะมากเลยนะครับ นะที่พักเยอะมาก
ที่พักริมโขงก็บรรยากาศดีนะคะเยอะเมื่อกี้หนูเดินมาก็แบบว่าบรรยากาศดีกันมากเลย
เยอะครับบรรยากาศดีมากครับ ครับ
นะครับ ครับอันนี้
อันนี้เขาจะพาเราวนไปไหนอะ
เราจะวนกลับเข้าไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะวนกลับเข้าไปแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็จะใกล้ถึงเวลานะครับเนี่ยก็จะมี
อ๋อ เส้นนี้คุ้นๆเหมือนมาเมื่อเช้า
คุณใช่ไหมครับ
คุ้นๆค่ะ คุ้นๆนะ
นะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกหลังจวนใช่ไหม
ใช่ครับหลังจวนใช่ใช่
หลังจวนนะจวนผู้ว่านะครับ
จวน อ๋อจวนผู้ว่า
อันนี้นี่ก็คือจวนผู้ว่าหลังเก่าตรงนี้เลยครับใกล้ๆนี่
หลังเก่านะครับ แต่ตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วนะ
ไหนคะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่คือจวนผู้ว่าอ๋อ
ใช่
จวนก็คือบ้านพักของท่านผู้ว่าเองนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นพ่อเมืองนะครับ อ่ะ
ไม่งั้นท่านไปดูหน่อยไหมสวยมากนี่ครับจอดอยู่หน้าจวน
ไปไหน
ไปเพื่อน
เนี่ย พี่จอดหน้าจวนหน่อยดิพี่
จอดหน้าจวน
จอดหน้าจวนได้เห็นจวนนะครับ
อ๋อนี่เหรอคะ
นี
สวยมาก
นี่เหรอคะ
่
เนี่ยครับจวน
สวยจังเลย
เลี้ยวซ้ายไปนิดหนึ่งป่า นะครับ
เห็นแล้วเนี่ย
เนี่ยครับ จวนผู้ว่านะครับตอนนี้ก็จะอนุรักษ์แล้วล่ะเพราะว่าอาคารแบบนี้นะครับก็ถือว่า
วิอาคารแบบนี้สวยมากเลย
สวยมากครับ
มา จะหาน้อยแล้วนะครับต้องอนุรักษ์เอาไว้นะครับ นี่นะครับจวนผู้ว่า
เป็นเหมือนเมืองเก่าเลย
Governor
ใช่ใช่
อ่ะ
Mansion นะครับ
ใช่ใช่ใช่
นะฮะ
สวยจังเลย
สไตล์ฝรั่งเศสครับตัวนี้ครับ
อันนี้ นะครับ
สวยมากสวยมาก
อันนี้ก็จะเป็นการอนุรักษ์เอาไว้นะครับก็ต้องเก็บเอาไว้นะครับ
อนุรักษ์เอาไว้
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่พื้นที่จัดงานแล้วนะครับตอนนี้นะ
เข้าสู่พื้นที่แล้วจัดงาน
จะเข้าพื้นที่การจัดงานอันนี้เราก็ปาดหน้าเขาไปทิ้งนะครับ
<laughs>
เขาก็คงเคืองๆอยู่เหมือนกัน
อ่ะทีมPR ตามมาตามมาตามไม่ทัน
นะครับ นะครับก็นี่เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายนี่เราก็จะเข้าสู่ประตูแล้วที่เมื่อเช้านี่เราเดินมานะครับ
เราเดิน มาไกลไกลกับท่านรอง
โอ้โห ไกลใจจริงๆนะ
ไกลเกิน แต่พี่ต่างคือไม่เหนื่อยเลยนะ
ครับ ก็
เดินไกลมาก
ฝืนๆนะฮะ นะหน้ายิ้มไว้ก่อนครับหน้ายิ้มไว้ก่อนครับแต่ขาเนี่ยสั่นหมดแล้วครับ นะฮะ
พี่ต่างฟิตกว่าหนูอีกนะ
ใช่ไหมครับผมว่าเดินไปเดินมา3
ใช่
กิโลครับ
โอ้
นะครับ
โห
อันนี้ก็นี่เข้าสู่บริเวณงานแล้ว
เข้าแล้วเข้าบริเวณงานแล้วนะคะ
ตอนนี้เราไม่รู้เราจะ ขึ้นไปบนนั้นได้หรือเปล่าคงไม่ได้แล้วมั้ง ได้ไหมไม่ได้
ได้ครับได้
ยังได้อยู่ใช่ไหม
เดินแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไปได้เขาจะไปรอแล้วเราจะไปได้ต่อ
อ๋อต้อง
อ๋อเหรออ้าวป่ะ
นะครับท่าน
อ๋อเดินเราไปได้
เราจะรอที่นี่ครับ
ฮะ
ฮะ
เราจะรอที่นี่ครับ
อ๋อ ไม
อ๋อ่
รอแล้วเดี๋ยวเราไปวนตรงนู้นเลยดีกว่าครับเดี๋ยวมันจะไม่ทันกลับไปตรงนู้นวนไปกลับไปตรงนู้นได้ไหม
มันขึ้นไม่ได้เหรอ
เนี่ยวนเข้าไปตรงนี้
อ๋อเดี๋ยวต้องวนออกเหรอคะ
ไม่ได้ครับ เราต้องวนออกศาลเจ้าแม่สองนางเนี่ยครับ เขาปิดไว้ให้อยู่ไม่เป็นไรเอาตามสะดวก
เข้าได้
อันนี้ก็โซนหนึ่งเหมือนกันที่คนเยอะๆเหมือนกันนะท่าน
อ๋อครับ
อ๋อนี่
แต่ถ้าท่านจะเดินจากนี้
มันไกลนะ
ผมว่าไกลมากเลยครับ
ผมว่าเราไปขึ้นตรงนู้นดีกว่าครับไป
ไปเข้าไปขึ้นตรงนู้น
กลับไปทางเดิมดีกว่าครับ
ไม่วนกลับไปที่เดิมโอเคไหม
วนกลับไปที่เดิม
นะคะ
นะครับเดี๋ยวเราวนกลับไปที่เดิมเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับเป็นโลฮะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าเดินอีกก็คง น่าจะเป็นลมกันบ้างนะฮะ ได้เดือดร้อนที่มูลนิธิแน่นอนนะครับ นี่นะครับเนี่ยเริ่มต้นของตลาด
นี่เริ่มจุดเริ่มต้นนะคะ
อยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เดินไปนะครับ
เดินไปไกลตุ๊
อย่างที่บอกนะครับยาวที่สุดในโลกนะครับตลาดริมโขงที่ยาวที่สุดในโลก
ด ตอนแรกอ่ะหนูก็ไม่เชื่อนะว่ายาวที่สุดในโลกแต่พอมาเดินเองหนูเชื่อแหละ
ยาวจริงนะ
ยาวจริง
บอกแล้วทิพดีไม่เคยจกตา กี่ครั้งกี่ทีแล้วล่ะนะครับอันนี้ก็เป็นวัดนะครับวัดหายโศกนะครับก็มาสักการะนะครับ ท่านพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับตรงด้านนี้นะครับก็มาขอพรนะครับ เมื่อวานนี้ผมก็มากราบท่านแล้วนะครับก็นะฮะ
มีหลายปางมากเลยค่ะ
วัดโพชัยไปยังครับ ออกเข้าที่เข้างานเลยครับพี่ เพราะว่าเดี๋ยวไม่ทันครับพี่
เขาเป็น นะค
เดี๋ยวเราจะไปเข้างานกันนะคะ
รับ เอาละ
สงกรานต์รอบนี้นี่เบลมาครบเลยนะได้นั่งรถชมเมืองได้เดินเที่ยวโอ้ยได้
ใช่
ครบจริงๆใช่แล้วหมูยอเนี่ยค่ะยังไม่ได้กิน
แต่ยังไม่ได้กินหมูยอ เสร็จแน่ ไม่ใช่ภาระผมแล้วโอ้โยนเป็นภาระให้ท่านรองแล้วครับ
ท่านรองแม้ว่าหนูจะกลับเครื่องบินพรุ่งนี้ไฟ8 โมงแต่ว่าวันที่15 16 17 18หนูยังมาได้
เอาละ
เห
เอาละ
มือนทวงถามนะท่าน
เหมือนทวงนะ
เหมือนทวงนะครับรู้สึกคล้ายๆเหมือนทวง
แล้วที่ทำงานท่านหาง่ายด้วยสิ มา องค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยนะครับผมก็เจอเลยนะครับ
มาหาท่านรองเลยค่ะบอกว่ามากินหมูยอค่ะ
ใช่ใช่ เดี๋ยวผมจัดให้นะครับ
นะครับทีม
ทีม PR
เมียเราก็นะ
สู้ไม่ถอยจริงๆ
สู้ตายนะครับอันนี้
ผมก็ไม่เข้าใจว่าพี่ตามทำไมไม่รู้ตามทำไม
ไม่เขาก็ไม่รู้ว่าเราจะไปไหนไง ก็กลัวเอาเราออกนอกลู่นอกทางนะครับ
ถาม
อันนี้นักท่องเที่ยวมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วนะครับเริ่มมาแล้วเขาก็เริ่มมาแล้วนะครับ
แล้วมีหลาย
ก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับแล้วก็อีกไม่กี่วันนี้ทัวร์ใหญ่ก็จะมาลงแล้วนะครับตอนนี้บริเวณรอบๆงานก็
ตรงนี้ รถติด
เริ่มแล้วนะครับเริ่มมี นอกวงนะครับอันนี้วงนอกนะครับวงนอกนะครับ
วงนอก
วงนอกนะครับก็ สนุกสนานนะครับ สนุกสนานเพราะว่า เข้าไปอาจจะไม่เต็มเหนียวเท่าไหร่นะครับตรงนี้
อยู่วงนอกเต็มเหนียวกว่า
เอาให้เต็มเหนียวนะครับ วงนอกวงในก็เต็มเหนียวได้หมดนะครับอาหารการกินพร้อมนะครับดนตรีดังนะครับน้ำแรงนะครับ
ข้างในนี่ใช้อะไรนะคะรถน้ำดับเพลิงเลยนะ
รถน้ำดับเพลิง
ใช่ไหมคะ
ของเทศบาล
ของเทศบาลเมืองครับ
เทศบาล
ครับ
ครับเอามาเสริมให้ครับ
อ๋อเอามา
เอามาเสริมให้ครับ
เสริมความเย็นช่วงเช้า
ตอนแรกว่าจะขึ้นไปนะครับขึ้นไปฉีด
ขึ้นบนรถดับเพลิงเลยใช่ไหมคะ
จะฉีด เจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเบาได้เบา
อ๋อได้บอก
<laughs> เบาได้เบา
เขาหันมาบอกผมบอกว่าเบาได้เบา <laughs> นะก็เลยเบาหน่อยนะครับ แหม มันก็จะขึ้นรถดับเพลิงฉีดน้ำไม่เห็นแล้วนะครับนะฮะ แต่นี่ก็คือบรรยากาศ
หรือจะขึ้นดีคะพี่ตังขึ้นไหม
เบลอย่า พี่อุตส่าห์สงบจิตสงบใจแล้วเบลอย่าทำอย่างนั้น
ขึ้นไหมคะเราจะได้เห็นภาพมุมกว้าง
มัน จะงามไหมล่ะ
ภาพมุมสูง
นะครับนี่ก็เป็นเนี่ยนะครับบรรยากาศนะครับน้องๆหนูๆก็จะเลยเดินตามกันมาแล้วนะครับจากนะครับ นี่นะครับ ทำคึกคักขึ้นครับคึกคักจริงๆนะครับคึกคักจริงๆนะครับถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับที่ทำให้จังหวัดหนองคายในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะครับมี คนออกมาจับจ่ายใช้สอยนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเข้ามานะครับทำให้เศรษฐกิจของที่นี่นะครับกระตุ้นขึ้นมานะครับแล้วก็ เราไม่ได้หวังแค่วันนี้นะครับเราหวังทุกสัปดาห์นะครับทุกสัปดาห์ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับมาได้เลยนะครับสินค้าอย่างเมื่อกี้เดินดูแล้วนั้นตัวอย่างเพราะว่าเดินเข้าไปเนี่ย มันยาว มันยาว
มันยาว
เมื่อวานแล้ววันนี้เมื่อเช้าโอ้โหจะตายนะครับ
มันยาวมาก
เมื่อกี้เอาช่วงที่หยุดไปพักไปนะครับเอาเขาตะเพนทาขานะครับเอายาหม่องนวดนะครับโอ้โหตายแล้ว
พี่ตังเดิน2
แม่คุณ
วันหนูเดินวันเดียว
ผมว่าแล้ว ตอนแรกดูเดินเหมือนเก่งแต่กลับไปทาอย่างแรงเลยนะ
อย่างแรงเลยฮะ หมดไปกระปุกครึ่งฮะยาหม่องโอ้โห
แล้ว
ร้อนเผา
เขาจะขึ้นหลังรถดับเพลิงไหมคะ
เบล
อย่าเลยครับเดี๋ยว
อ๋อ
เขาบอกว่าเขาขอร้อง
เอาข้าวจี่ให้เบลกินดีกว่า
เขาจี
มีข้าว
ปลาร้าครับ
ข้าวจีเดี๋ยวไปกินข้างล่างก็ได้
จี่ปลาร้า ได้ได้เป็นรูปหัวใจด้วยน่ารักข้าวจี่ปลาร้า
รูปหัวใจด้วยนะครับ
เป็นข้าวจี่เราก็ทาด้วยปลาร้า
ปลาร้าถูกครับครับ
ปลาร้า
ไอ้ยา ข้าวจีทาด้วยปลาร้าเหรอ
ใช่
ไอ้ยา
ลองดูครับ
ครับครับเอาที่สบายใจเลยครับตรงนี้ตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เรามาตรงไหนแล้วเนี่ย
นี่นะครับ
ตรงนี้เมื่อกี้ที่เราเข้าออกไปนะครับ
ครับ
อ๋อ อันนี้ตรงโซนนี่ไงตรงโซน
ตรงโซนขายสินค้านะครับตอนนี้ก็มี พี่น้องประชาชนนะครับมาเลือกซื้อไข่ มีปัญญาซื้อไปเลยนะครับ จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยูนิลิเวอร์นะครับสหพัฒน์นะครับP&G นะครับยูนิฟนีโอนะครับ ผู้ผลิตมาเองนะครับสินค้าจากผู้ผลิตเลยนะครับราคาจากโรงงานนะครับตอนนี้คนเยอะจริงๆนะครับคนเริ่มหนาแน่นแล้วนะครับเราก็เข้ามานะครับเดี๋ยวน้องเบลจะขึ้น รถดับเพลิงไหมครับ
ถ้าพี่ตังขึ้นหนู
ไม่แล้วครับ ผมกลัวตกลงมาครับ กระดูกกระเดี่ยวคนแก่นะครับ นางก็ยังเต้นไม่เลิกนะครับ ก็ถือว่าบรรยากาศนะครับคึกคักขึ้นเรื่อยๆนะครับคึกคักขึ้นเรื่อยๆนะครับ
นี่เขาเต้นไม่พักเลยนะ
นะครับนี่บรรยากาศนะครับน้องๆหนูๆมา เต็มเหนียวเลยนะครับเต็มเหนียวเลย นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหน้าวัดลำดวนนะครับหน้าวัดลำดวนนะครับก็ ถือว่าเป็นถนนเส้นที่มีวัดเยอะนะครับมีวัดเยอะนะครับมีวัดหลายวัด นะครับก็ คนเริ่มเยอะแล้วเห็นไหม คนเริ่มเยอะแล้ว
คนจะไปรอที่ลานแล้วตอนนี้เพื่อที่จะรอ
ใช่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  ก็ฝากนะครับ ท่านที่จะมาเที่ยวงานนะครับก็ ถ้ามาช่วงกลางวันนะครับก็พยายามถือน้ำมาขวดหนึ่งนะครับ พยายามจิบบ่อยๆนะครับเพราะอากาศร้อนมากนะครับแต่ว่าถ้าตอนเย็นๆเงี้ยสบายเพราะว่าน้ำตรงนี้ ลบความร้อนลงไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเดินสบายแล้วใช่ไหม
สบายแล้วตอนนี้
ไม่มีความร้อนเลยไม่มีไอดินไม่มีไอร้อนขึ้นมาเลยนะครับ สบายมากเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับก็ถือว่า นี่นะครับมา คนเริ่มหนาตาขึ้นเรื่อยๆนะครับ หนาตาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับเราหลบสักนิดหนึ่งไหมครับตรงนี้มันเป็น ระวังนะครับ ตรงนี้เป็นเก๋งจีนนะครับเป็นศาลเจ้านะครับ เป็นศาลเจ้านะครับ เป็นศาลเจ้า ก็ ตรงนี้ก็เป็นที่สักการะนะครับก็ลองขึ้นไปยืนดูนะครับยืน
มีหลายวัฒนธรรมมากเลย
หลายวัฒนธรรมผสมผสานนะครับ ขึ้นมายืน นะครับ ตอนนี้เรายืนกันอยู่ตรงหน้า พ่อปู่อือลือนะครับกับพ่อปู่อินทานคราชนะครับก็บรรยากาศตรงนี้ครับเดี๋ยวอีกสักแป๊บนะครับก็จะเข้าสู่พิธีบวงสรวงนะครับ มองไปทางซ้ายมือแล้วก็เวทีก็แวบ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 กันอยู่นะครับทางขวามือก็ช้อปปิ้ง ทานอาหารกันกระจายเลยนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ ภายในงาน นะครับ
สวยมาก
ประมาณนี้มาได้ครับตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่16นะครับมาเลยนะครับ พี่ๆตำรวจก็มาดูแลนะครับ ใครอยากจะเชิญนั่งรถตำรวจเล่นก็ได้นะครับ นะฮะพี่ๆตำรวจก็มาดูแลนะครับ อำนวยความสะดวกนะครับ นะครับนะใครอยากนั่งรถตำรวจเล่นก็ได้นะน้องเบลสนใจไหมนะ นะโอเค นะเดี๋ยวผมขออนุญาตขอตัวแป๊บหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
น้องเบลเดี๋ยวให้ไปทานข้าวจี่
ได้ค่ะข้าวจี่
รสปลาร้า
ปลาร้าโอเค
ข้าวจี่ปลาร้าจากพี่เอนะ เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันบริเวณที่ลานพ่อปู่อือลือนะคะ เดี๋ยวจะมีพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตรงนี้นะคะแล้วที่สำคัญค่ะจะมีพลุนะคะ บอกเลยว่าอลังการมากนะคะ ทุกคนต้องรอติดตามดูนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ตลอดทั้งวันเนี่ยเบลอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ ทุกอย่างคือจัดเต็มครบรสนะคะ และที่สำคัญค่ะ ช่วงค่ำนะคะ ช่วงดึกเนี่ยจะมีคอนเสิร์ตนะคะ จากหญิงลีนะคะแล้วก็น้องพลอยชมพูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพบรรยากาศให้ลูกเพจได้ชมกันค่ะ